ค่ะด้านประธานนปช.ก็มั่นใจนะคะว่าศาลโลกจะรับเรื่องการสลายการชุมนุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไต่สวนนะคะพร้อมขอให้รัฐบาลลงนามรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศค่ะด้านนายจตุพรพรหมพันธ์นะคะก็เชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องการเล่นงานตัวเขาเพราะกลัวว่าจะเป็นผู้ขัดขวางในการไต่สวนพรรคประชาธิปัตย์เรื่องการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญวาระสามในวันที่ห้าและหกกรกฎาคมนี้ค่ะ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้สกายจากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันร่วมแถลงข่าวประจำสัปดาห์ของนปช.ที่ห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลลาดพร้าวว่าการเดินทางมายุโรปเพื่อทำภารกิจของนปช.ซึ่งสำคัญที่สุดคือการมาให้ข้อมูลของเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อศาลอาญาระหว่างประเทศณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วโดยมีศาสตราจารย์ธงชัยวินิตตระกูลนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ไปให้ข้อมูลการเมืองของไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่า ประเทศไทยมีการทำรัฐประหารหลายครั้งจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแต่ไม่มีครั้งใดที่จะสามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมารับโทษได้ ดังนั้นนะคะจึงจำเป็นที่จะต้องนำตัวนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณมาไต่สวนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนในอดีตเนื่องจากในการสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งสองคนเป็นผู้สั่งทหารมาสลายการชุมนุม นอกจากนี้นางธิดาระบุด้วยนะคะว่าตนเองและนายแพทย์เหวงโตจิราการได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนเสื้อแดงซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เรียกร้องประชาธิปไตยในตอนแรกเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆแต่ได้แต่ได้ขยายตัวขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่เนื่องจากเห็นว่าประเทศไทยยังไม่มีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ทั้งนี้นะคะได้นำภาพถ่ายและคลิปวิดีโอต่างๆของเหตุการณ์รวมถึงคำสั่งที่ไม่ชอบของนายสุเทพที่สั่งให้ทหารใช้กำลังกับประชาชนยื่นต่อศาลโลก ซึ่งในขณะนี้ศาลได้รับเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วจึงมีความมั่นใจว่าศาลอาญาระหว่างประเทศจะรับการไต่สวนเรื่องนี้ พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลลงนามเอกสารรับรองเขตอำนาจศาลโลกเพื่อให้ศาลโลกนะคะมีอำนาจในการพิจารณาเฉพาะคดีสลายการชุมนุมในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยอำนาจนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นของประเทศไทย
ของเราด้วยความเข้าใจและเห็นใจ แต่ในฐานะความเห็นใจของมนุษย์ต่อมนุษย์ที่ทางเจ้าหน้าที่เขาได้แสดงกับเรานั้น เราก็มีความเชื่อมั่นว่าเขาเข้าใจการต่อสู้ของประชาชน และความเข้าใจอันนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดี แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปเสียทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเราจึงอยากเรียกร้องอีกครั้งหนึ่งว่า เพื่อให้อำนาจของประชาชน ได้มีโอกาสเกิดขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้น การที่นาย จะ ช่วยเหลืออีกทางหนึ่งเพื่อนำคดีขึ้นศาลได้อย่างรวดเร็วก็คือการเซ็นนะฮะที่อนุมัติให้ ไอ ซี ซี มีขอบเขตอำนาจเฉพาะที่เฉพาะเวลาในประเทศไทย
นายจตุพรพรหมพันธ์นะคะแกนนำนปชระบุว่าในวันที่ ห้า และ หก กรกฎาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการไต่สวนพรรคประชาธิปัตย์ที่ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งระงับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามออกไป ซึ่งคิดว่าศาลจะมีการตัดสินเข้าข้างเหมือนที่ผ่านมาหากเป็นเช่นนั้นจริงประชาชนจะตัดสินได้เองว่าเป็นอย่างไร และเชื่อว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามายื่นถอนประกันเพราะกลัวว่าตัวเขาจะเป็นผู้ปลุกระดมคนเสื้อแดงเพื่อไปขัดขวางการตัดสินคดี โดยพยายามที่จะให้ตัวเขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ทางนี้เชื่อว่าถึงแม้จะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริง ประชาชนจำนวนมากก็จะลุกขึ้นขัดขวางความอยุติธรรมเอง
ผมเชื่อว่า ในช่วงระยะเวลาเจ็ดวันนี้ ผมเชื่อว่าการทอดเวลา นะครับจะบรรจบวันใกล้ๆที่ผม นะครับที่ถูกร้องถอนประกันตัวไป คือทั้งหมดอย่างเป็นระบบ เอาออกหนึ่งขังก่อนห้ามหาเสียง สอง ออกจากสภาให้พ้นจากการเป็นผู้แทนก่อน ทุกกระบวนการมีปัญหาหมด ออกจากการเป็นผู้แทนก็ผิดสามต้องกลับพาไปขังใหม่ เพราะนี่เป็นผมเป็นอุปสรรค ผมเป็นขวากหนามแต่ที่เขาไม่รู้จักก็คือว่า เสื้อแดงทั้งแผ่นดินนั้นเป็นอุปสรรคและขวากหนามเท่ากับผมทุกคน
นายจตุพรยังระบุด้วยนะคะว่าสถานการณ์การเมืองในขณะนี้มีความรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นทุกคนจะประมาทไม่ได้ จำเป็นต้องรู้เท่าทันสถานการณ์ เพราะแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะรับเลือกตั้งมาจนได้รับเป็นรัฐบาล ก็ยังต้องเตรียมความพร้อม เพราะอำนาจอาจจะถูกปล้นได้ ทั้งนี้นะคะเรียกร้องให้รัฐบาลฟังเสียงของประชาชน เนื่องจากประชาชนคือทัพหน้าของรัฐบาลในการต่อสู้กับอำนาจนอกระบบ